วิธีใส่ข้อความในรูปภาพก่อนส่งให้เพื่อนใน Messenger แตะแอป Messenger แตะแชทเพื่อนที่เราต้องการส่งรูปภาพ ให้เราแตะไอคอนที่เป็นรูปภูเขา แตะเลือกรูปภาพที่เราต้องการส่งหนึ่งครั้ง จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราแตะแก้ไข ถ้าต้องการใส่ข้อความแตะตัว A ใหญ่ A เล็ก เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยครับ ตรงแถบสีเราสามารถเลื่อนเพื่อเลือกสีที่เราต้องการได้นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนรูปแบบข้อความให้เราแตะสี่เหลี่ยมและมี A อยู่ข้างใน เสร็จแล้วให้เราแตะตรงไหนก็ได้ของหน้าจอมือถือนะครับ เราสามารถลากไว้ที่ตำแหน่งที่ต้องการ หรือใช้สองนิ้วขยายหรือย่อ ถ้าเสร็จแล้วให้เราแตะส่ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย